รวยจากการสะสมงานศิลปะเขาทำกันยังไง ต้องมีแนวคิดแบบไหนให้พี่โอ๊คเล่าครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 4 River City นะครับ ชื่อร้าน G111 Gallery ครับ
โอ้โหพี่โอ๊คไปเรียกเจ้าของมาคุยก่อนเร็ว
นี่แหละครับ <laughs> ผมนี่แหละครับ
ร้านพี่โอ๊คเองนะครับ
ครับ
พาเพื่อนๆมาเปิดหูเปิดตา
พาทัวร์ พาทัวร์อันนี้ก็เป็นหนึ่งในของสะสมที่เป็นการสะสมเพื่อการลงทุน
โอ้โห
นะครับเพราะเป็นงานศิลปะ
อุ้ยน่าสนใจ
วันนี้เราไม่คุยเรื่องของเก่า
ครับ
อันนี้เราคุยเรื่องงานศิลปะพวกศิลปินแห่งชาติอะไรทั้งหลาย
ครับ
นะฮะ ก็อย่างหน้าร้านเนี่ยก็จะมีงานศิลปินแห่งชาติยุคเก่าๆนะครับ อย่างเช่นอาจารย์เฉลิมนาคีรัตน์นะฮะ
ครับ ครับ
มีอาจารย์พิชัยนิรันดร์นะฮะ
ครับ
โอ้ยมีเยอะเลยครับมีหลายท่านเลย มีอาจารย์เขียนนะอาจารย์เขียนอันนี้ก็ถือว่าเป็น โอศิลปินยุคแบบต้นๆพศ 2500 เลยนะฮะ
ครับ
เขาเรียกว่าขี่ม้าส่งเมือง
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะทำมาน้อยครับ พวกนี้ limited edition ถ้าเกิดว่าเป็นรูปปั้นเนี่ย บางอันก็ทำมาแค่ 3 ชิ้น 6 ชิ้น
โอ้โห
หรือ 9 ชิ้นแค่นั้นเอง
เข้าใจละงั้นเพื่อนๆจะได้ความรู้กับพี่โอ๊คด้วยที่ว่างานศิลปะหรือการเก็บของเก่าอะไรก็ตามเพื่อการลงทุน
ครับ ครับ เพื่อการลงทุน
อ้ายโอ้ยน่าสนใจน่าสนใจพาพี่โอ๊คไป
ครับมีอาจารย์วิชัยนิรันดร์นะฮะ
นี่ของนี่ดิ
นี่อาจารย์วิชัยนิรันดร์เป็นศิลปินแห่งชาติเหมือนกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้ท่านก็น่าจะอายุ 80 กว่าๆแล้ว
โอ้โห
นะฮะ สวยมากท่านจะเขียนเกี่ยวกับคติความเชื่อทางพุทธศาสนาด้วยนะฮะ
ครับ แล้วยิ่งนานก็ต้องยิ่งมีราคาดิใช่ไหมครับ
อัน ครับใช่ฮะอันนี้ก็คือว่าเราเก็บเนี่ยไม่ใช่เก็บเพื่อตกแต่งอย่างเดียวคือเก็บเพื่อการลงทุน
ครับ อ๋อ
นะฮะว่าคือทุกปีเนี่ยราคาขึ้นตลอด
ใช่ไหมครับโอ้โห
นะครับ ก็เก็บไว้เป็นสมบัติให้ลูกหลานได้นะฮะแต่อันนี้เนี่ยที่เราเปิดร้านเนี่ยเพราะว่าเราตั้งใจแต่ต้น
ครับ
นะฮะก็คือว่าซื้อเพื่อการลงทุน
ซื้อประกันลงทุน
นะบางทีเก็บไว้ 20-30 ปีแล้วไม่มีที่แขวนก็เอามาขายดีกว่า
อ๋อ
ครับ
ถ้าเกิดคนที่เขาอยากจะสะสมงานศิลปะของเก่าอ่ะ
ของศิลปินที่มีชื่อเสียงดีกว่าถ้าเกิดซื้อเพื่อการตกแต่งเนี่ยจะซื้อโนเนมซื้ออะไรก็ได้แต่ว่าวันหนึ่งเราขายเนี่ยมันก็ไม่มีราคา
เอาดีกว่า ครับ อ่า
นะราคามันก็ตก
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่ามันจะ appreciate ขึ้น
เพื่อนๆอยากรู้เรื่องแบบอย่างเงี้ยถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่โอ๊คเป็นคนอ่านเองทุกวันตอบเองทุกวันนะครับ
ครับ ครับยินดีครับ
เรามาดูตัวอย่างงานศิลปะที่เพิ่มมูลค่าในตัวเองแล้วตอนนี้สักหนึ่งชิ้นครับ
อาจารย์เขียนทำแค่ 6 ชิ้น
อันนี้ทำแค่6ชิ้นเหรอครับ
ครับศิลปินแห่งชาตินะครับ
ถามราคาได้ไหมครับพี่โอ๊ค
อันนี้ต้องเป็นหลักล้านเหมือนกันครับหลักล้านอันนี้เป็นชิ้น
จริงเหรอครับ
original นะครับหลังๆจะอาจจะมีการทำซ้ำนะครับ
อืม ทำซ้ำทำซ้ำ
ทำซ้ำขึ้นมาแต่อันนี้เนี่ย คือมีใบ cer
รุ่นแรกด้วย
รุ่นแรกเลย
ครับ
นะฮะ
ก็คือของศิลปะแบบเนี้ย
ครับ
อันนี้คือซื้อมาแล้วก็ยังไงก็ราคาขึ้น
ราคาขึ้นแล้วศิลปินท่านก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยไม่มี
โอ้โห
ใช่แต่ถ้าเกิดมีการทำซ้ำเนี่ยอาจจะเอาโมเก่าขึ้นมาทำแต่ว่าก็จะมีการบอกว่าอันนี้ไม่ทัน